มาเด้อจ้า จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อ แวะมาอุดหนุนได้เด้อจ้า มีหลายอย่างจ้า มาเด้อจ้า มีหลายอย่างจ้า ผักสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า แวะมาซื้อได้เด้อ จ้า แวะมาซื้อได้เด้อจ้า ตลาดบางกอกจ้า อยู่ข้างวินมอเตอร์ไซค์จ้า ผักสวยๆทั้งนั้นเลย ผักกระโดน ผักติ้ว ใบมะกอก ใบชะมวง มะตูมแขก ผักชีล้อมจ้า ทาดจ้า ป๊อปอาย ใบกระเจี๊ยบจ้า มีทุกผักเลยนะจ้า ผักกาดบ้าน ผักกาดหิน ผักกาดสร้อยจ้ะ คะน้ามีนะจ้า อืม มะเขือ แตง มีเยอะเลยค่ะ แตงร้านสวยมากวันนี้ แวะมาดูได้เลยนะคะ จัดร้านเสร็จพร้อมแล้วจ้า พร้อมแล้วนะจ๊ะ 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 แวะมาอุดหนุนได้นะจ๊ะ รอจ้า